เฮ้ย
เฮ้ย
เจอด่าง
ด่างเฉย
เจอกล้วยด่าง
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนเตรีมด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็ ทำ อี พี สองแล้วขึ้นมาหาต้นไม้ด่างนะบนเขาน้อยนะครับผม ตอนนี้เราก็เป็นเวลาเช้าเลยแม่พาแม่มานะ แม่บอกว่าอยากได้ ต้นไม้ ต้นที่เห็นว่ามันต้นใหญ่ๆเขียวๆนะมันชื่อว่า ว่านจงอางนะครับผม เราก็ จะไปเอามานา ตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังขึ้นเขากัน ครับผมตอนนี้เราก็ อยู่บนเขาเรียบร้อยแล้วนะ เรากำลังคอยอยู่ คอยพานนายนะครับ ไม่อยากพานนาย ค่อนข้างช้าๆนะครับ แล้วแม่เราก็นำทางไปแล้วนะครับ แม่เราก็เดินมั่วๆตามทางเข้าไปนะครับผม แม่หนูอยากได้ต้นอย่างอื่นด้วยอ่ะ
เออได้ไม่บอกขี่รถกันมาแถวเนี้ยเหรอ
ใช่มันมีทางอยู่นี่นี่นี่เราจะขึ้นทางนี้เลย
ไม่บอกว่าขี่รถมากันเนี่ยเหรอ ขี่รถขี่กันใช่ไหม
น่าจะใช่
ใช่ไหมแฝด เขาขี่รถเนี่ยเหรอ อ๋อ
นี่ครับ นี่คือคุณแม่เรานะครับนู่นเขาขึ้นทางด้านหน้ากันด้านหน้าที่มันมีน้ำอ่ะ
ไม่เดินมากันสามคนเดินเที่ยวก่อน
ได้ได้ เดี๋ยวแม่ถือของไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยว
ก็ให้แฟดพื้นนี่ค่ะ
นี่อุปกรณ์เรานะครับก็จะเป็น เสียม
แรง
แฉลง หรือว่าเสียมนั่นแหละขุดดิน
ช่วยกันหานะ
แปดน้ำหน้าเลย พี่ปล่อย อี พี หนึ่งลงไปแล้ว
อะไรเนี่ยต้นอะไรสวย เดี๋ยวนะเขาดูแป๊บ
เนี่ยเรามาเรามาอย่างเช้าแล้วดูผ่านเรานะครับ มาเสื้อแขนสั้น ยุงหามแน่อุ๊ย ล่วงล่วง
ใช่ไหมแฟดเนี่ย
นั่นแหละครับจงอาง
อ๋อ
แม่เดี๋ยวพาไปดูเอาต้นใหญ่ที่ฝา
ต้นใหญ่
แม่แต่หนูต้องดูใบแบบที่มันเหลืองๆอ่ะ แม่ดูไม้ด่างเป็นใช่ไหม
มีเป็น
เอา ไม้ด่างคือด่างด่างมันจะเป็นด่างสีเหลืองอย่างเดียว
ไม่ให้ดูอ่ะให้ดู
นี่นะครับคือว่านจงอางวันนี้เราก็จะมาเอาว่านจงอางอันนี้นะครับ แต่ว่า ต้นนี้มันเล็กไปนะครับ แม่แฝดพี่รู้แล้วไอ้ต้นนั้นนะเขาเรียกว่าต้นองุ่นป่า ต้นใบด่างๆสวยๆอ่ะ
เนี่ยนะเขาขี่รถขึ้นกันเนี่ยนะ แห่กันอย่างนั้นเนาะ
อูเดี๋ยวแม่เห็นมัน ลำบากกว่านี้อีกทางเขาน่ะ
คนนี้เยอะแยะที่เล่าลูกเนี่ย
ใช่ครับ
ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่เลย
อ๋อ ไหนถึงเห็นว่าต้นใหญ่จากไหนอ่ะ
ไปอีกไปอีก
เดี๋ยวเผื่อดูความพร้อมได้แล้วเดี๋ยวค่อยเอา
ได้ได้
เนาะ
เอาองุ่นป่าไปปลูกปะล่ะมันเป็น มันสวยอยู่อะใบมันลายลาย
เดี๋ยวช่างตรงเลย
แม่ต้องดูแบบนี้ด้วยเนี่ย เนี่ยไอ้ต้นแบบเนี้ยมันจะมีแบบเส้นสีขาวๆอ่ะ
มันมีตัวผู้ตัวเมีย
คือด่าง นี่ก็นี่ก็จงอางนะครับว่านจงอาง ใบค่อนข้างที่จะสวยนะผม แต่เรา เราอยากได้ไปหมดอะ
แฟนตัดไม้ตำพึ่งอ่ะแฟน ฮะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ดูต้นกล้วยด้วยนะต้นกล้วยด่างหรือเปล่า ออกกำลังกายตอนเช้านะครับเราพาพานออกมา ออกกำลังกายกัน ตื่นเช้าเนี่ย หรือทำงานก็ตื่นแบบนี้เนี่ย
อืม ใช่ คล้ายๆกันเพียงแต่อย่างเนี้ยเขามีลายขวัญนั่น รูปมันพันเหมือนกันเลย
นี่ต้นกล้วยใช่ไหมแม่ เรียกว่าว่านจงอางแถวนี้ก็เป็นว่านจงอางเยอะๆนะครับ คือมันต้นเล็กต้นน้อยเต็มไปหมดอะสำหรับใครที่อยากออเดอร์มานะออเดอร์มาได้เลย ผมขึ้นมาเอาให้ แฟนตอนนี้เขาแรกเดี๋ยวพี่พาไปเขาที่สอง เพราะวันนี้เราไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ต้องไปบูด
ใช่ไหม เราเดินตามลำธารดีกว่า นี่แหละเขาขี่รถกันนะแม่ เฮ้ย ผมเจออะไร ด่างๆมันไม่ใช่ด่างนะครับมันเหลืองนะครับ ก็ไปต่อแม่
เออพี่เอาหวานจงอางหวานนุกขึ้นเขาหน่อยหวานจงอางเยอะเลย
นี่โทรหาทีมงานนะครับ
จ้า เพียบเลย เพียบเลยจ้าจ้ากำลังขึ้นมาหาดูกันเนี่ยกันกับน้องออฟ
ดูดูบรรยากาศนะ
ก็หาใบที่มันแปลกๆให้เขาไง
นี่คุณแม่เรานะครับ
ตรงเนี้ยมันไม่มีใครขึ้นเนี่ยเลยว่าถึงขึ้นมาดู จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอต้นกระเอาไป
ต้นไม้เล็กๆพวกนี้นะผมก็ไม่เห็นมันจะค่อยมีด่างนะครับ
มีแต่ไม่มีน้ำป่ะทางนี้ทั้งต้นเนี่ย
อันนี้ก็เนี่ยนี่ก็ว่านจงอางนะครับ
ไปแล้วเดี๋ยวเย็นๆแล้วขึ้นมานะ
เป็นต้นน้อยๆนะครับเป็นต้นเล็กๆเลย แล้วผมจะ
จ้าจ้า
แยกทางกับคนอื่นนะครับเดี๋ยวรถพามาสำรวจครับ
เขา เดี๋ยวหนูเอาไปฝากนะ
ว่ามัน ป่า มีต้นไม้อะไรบ้างนะคือค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ เลยแหละทีเดียวแหละ สำหรับต้น ต้นอะไรวะ ต้นต้นกล้วยเหรอ โอเคครับตอนนี้เราก็แยกทางกับคนอื่นแล้วนะ คือเรามาหาต้นไม้ด่างๆนะครับผม คนเดียวเรา หูยุงกัดมือ เนี่ยเราตบไม่ได้อีกมือก็ถือนี่อยู่อีกมือก็ถือกล้องนะครับ เราเป่า เป่ายุง ไหนนะ ไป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 ออกออกออก เดินไปดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ วันนี้เป้าหมายนะครับจะมาเอา
หาสามัคคีกันหน่อยเลยลูก
องุ่นป่า
โอ้โห
ใช่แล้ว
ปวดเลย ความเวนอ่ะ
องุ่นป่าว่านจงอาง สองอย่างก่อนนะครับที่คิดไว้
โอ้ยหยอดกันเนาะ หมันนะนักเนาะ
นี่แม่เรากำลังบ่นนะครับ ว่าลูกๆของแกมาขี่รถอะไรกันนะครับ ไปต่อแม่ ว้า
เจอเหมือนกันต้นกล้วยแต่มัน กล้วยมีดังอ่ะ เนี่ยคือเขามาหากันเขาหากันเนี่ยอยู่บนเขาอ่ะ
ใช่แต่มันไม่ด่างอ่ะ
หาต้นกล้วยกันนี่นะ
ตรงไหนด่างนะครับ ไม่มีนะ มันต้องหลุดมาสักต้นเลยแม่
ใบ มันหล่มเนี่ย ขาไปปลูกกระแสใบหลวกเหมือนเนี่ย
ว่านจงอางเหรอ
อ๋อ แล้วแฟนเห็นตรงไหนกอใหญ่ไหม
นู่นข้างบนนู่นอีกหน่อยนึง
มีข้างบนอีกหนูสูงลึกอีก
ใช่ มันจะเป็นดงกล้วยแล้วก็ว่านจงอางเยอะเลย
อ๋อ ทีหลังมามาเนี่ยต้องใส่รองเท้าบูท
ไม่ทันตั้งหลัก
บอกหลายหนแล้วมานี่มาเดินเท้าแต่ ไม่ไหวลักลื่น
นี่นะครับโดนบนนะ เราได้โดนบนแล้วนะ
อาจหมดนะ
อุ้ย ไม่เราได้ไปสำรวจอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้ย ยุงกัดหน้า นี่นะเราเจอไม้ด่างแล้ว แล้วตอนนี้พวกเราก็มาถึงที่มี ว่านจงอางต้นใหญ่แล้วนะครับดูเหงื่อ ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผม
อ๋อเนี่ยสุดยอดแล้วตรงนี้
ร้อนจริงดูอุปกรณ์ของเรานะพร้อม นี่คือว่านจงอางที่แบบ ที่มีใบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ คือ ใหญ่เป็นแขนอะบอกเลย เพื่อความสวยงามเราก็จะเอาไปนะครับแล้วก็ข้างหลังก็ กล้วยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวก่อน พักแป๊บนึง อืม
หากล้องที่สวยเลย
ฮะ
หากล้องที่สวยไป
ใช่
ใบดำ
นี่นะครับ ทีมงานที่พามา
มันมีด่างเลยเหรอ
<laughs> ทาทาแป้งเป็นพม่าเลย
ๆแล้วไม่สมบูรณ์เลย
<laughs> มันสวยปะล่ะเอ้ยใบมันหักอ่ะ
ไม่เป็นไร ใบใหญ่เยอะเนี่ย
ใช่เอ้ยเอาต้นกล้วยหลบกันดิ สวยงาม สวยงาม นั่นแหละครับ ต้นนี้ครับแม่ เดี๋ยวเราเราเอาถือถือขึ้นมาหน่อย เอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ก็ค่อนข้างดีใหญ่ๆนะครับ
พญาจงอาง
ฉลุด้วยเป็นไงล่ะ
<laughs>
ไม่รู้คุณแม่เราก็จะเลือกหาแบบต้นใหญ่ๆอย่างเดียวนะ คือดูดิ ค่อนข้างจะสวยแบบสวยเลยอะ มีดอกพร้อมนะครับ แต่ว่า อันนี้ก็คือต้นแรกนะที่แม่เราเอามานะ ใบค่อนข้างที่จะเขียวแบบเขียวปีอ่ะ แต่เราเดินหากล้วยอีกปะให้แม่เขาขุดไปก่อน
เดี๋ยวผมขุดต้นนึงก่อน
โอเคครับ เราจะ เราจะเป็นมือกล้องอย่างเดียวนะ <laughs>
อ่ะนี่แปดลูก
แฟดแฟด ขอพี่ช่วยซื้อของมา เออ
ผมเอาตัวนี้เอ้ยตัวนี้
พอตอนนี้เราเริ่มรื้อป่ามันก็จะเป็นแบบว่า ยุงมันก็เริ่มออกจากใบไม้นะครับมันก็เริ่มยุงที่จะเยอะนะครับ
เลือกหาใบ ใบสวยนะ
ใบสวยมันใบไม่แตกไง
อืม มันมีจังต้นดำต้นเขียวหรือเปล่า
ไม่ วานจงอางมีแค่แบบเดียวไม่ใช่เหรอ
สีเขียวด้วย
นั่นเนมสีมันสีดำหมดเลย เนี่
ที่โดนที่หล่ม
เนี่ยต้นดำนั่นต้นเขียวมันแบบแบบกันนะลูก จะไปตังเลยกัน
มันตัวผู้ตัวเมียป่ะ
เออ
ไม่ได้ศึกษามาด้วย
ตอนนั้นไม่มีดอกอ่ะ
มาขุดอย่างเดียวเลย
แต่นี่มีตัวเมียตัวมีดอก
อ๋ออันนี้ตัวผู้สีเขียวตัวผู้ หรือเปล่านะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รู้นะครับก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมไม่ค่อยรู้นะ แล้วเดี๋ยววันหลังก็เดี๋ยวจะค่อยมาเอาใหม่นะครับ
ก็ไปสองอย่างเนี่ยเอาทั้งมีดอกทั้งไม่มี
<laughs> เอาไปเลยใช่ไหมนี่ครับได้เรียบร้อยนะสำหรับต้นนี้
ได้แล้ว กอ
ยังสวยอะ
อันนี้ใบไม่สวย
ว่านจงอางสำหรับลายเส้นนะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับมันจะเป็นเหมือนถ้ามันเป็น ถ้าเป็นเขียวเข้มแล้วใต้ใบเป็นสีขาวนะเอ้ยเป็นแบบสีเขียวอ่อนนะมันก็จะเป็นเหมือนฟาโลประมาณนั้นปะ เอ้ยเหมือนเหมือนเนี่ยม้าลาย
มาลายประมาณนั้นแหละมั้ง
ประมาณม้าลายนะครับก็ใบมันค่อนข้างที่จะแบบ เขียวอะเขียวปีอะ แล้วดู
ไหนมันมีตัวผู้ตัวเมีย
จะแบบลายเส้นมันก็จะเป็นแบบนูนๆนะ
สีเขียวตัวผู้
นูนๆแบบนูนจัดๆอะ
ก็เนี่ยต้นใหญ่เท่ากันไม่มีดอกแต่พวกนั้นมันมีดอก ฮะระดับเดียวกันอ่ะ ใช่ไหม
แล้วแล้ววันนี้เราก็เจอแล้วนะครับด่างนะ ที่เป็นด่างแบบ จริงๆนะครับ
เฮ้ย
ด่างขาวจริงๆนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เจอด่าง
ด่างเฉย
เจอกล้วยด่าง
แม่โดนอะไรโดนแตนต่อยเหรอ
ผมนี่นะบนนี้พวกนี้เดี๋ยวผูกมันนะ
เดี๋ยวเราจะไปช่วยแม่เราก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเอากล้วยนะ เฮ้ยเจอเฉย
ไม่ต้องละลูกไม่ต้องละ
โอ้ยยุงกัด
แต่ใจ
ก็เราจะไปครับปุ๊บ นี่นะโอ้ยเราเจอจริงๆวันนี้วันนั้นเราไม่เจอนะทำไมลมมันแรงหรือไงวะเนี่ยเขา เขาโค่นทิ้งเหรอเนี่ย
วันนี้มาก็แม่ไง
โอ้ย ฮะ
วันนี้มาก็แม่เลยเชอะ
อ๋อใช่แล้ววันนี้เรามากับแม่นะครับเลยเจอนะ เฮ้ยกัญชาป่า
ใช่เหรอ
ใช่ปะ
ต้นมันเหรอ
เฮ้ยทำไมเป็นงี้
ต้นมัน ใช่แหละ
ใช่แล้ว นี่ครับผมก็ได้ทำการขุดกล้วยด่างออกมาแล้วนะครับแล้วด่างดูเรามีใบนี้ นี่นะครับเส้นนี้นะครับเส้นด่างแล้วก็เส้นนี้ ด่างแบบด่างด่างแท้นะ แล้วอันนี้ก็มีเห็นปะเห็นปลายใบไหม ด่างด่างทุกใบเปล่า ใบนี้เหรอไม่มีวะไม่เห็น
นี่ใบเนี่ยชัดหน่อย
ใบนี้ชัดใบนี้ก็ ต้องดูใต้ใบป่ะวะ นี่ สองขึ้นไปใต้ใบเห็นชัดๆเลย
อืม
ตรงนี้ด้วยใช่ไหมมันน่าจะใช่แล้วนะ
อืม
โอเคครับผม สำหรับมารอบสองนะ อี พี สองของเรา เราเอาต้นไม้ลงไปได้เยอะค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะลงเขาแล้วน่าจะไม่มีอะไรนะสำหรับว่านองุ่น
ไปเปล่าไปฝั่งนู้นไหม
องุ่นเราน่าจะไม่เอาแล้วนะ
เอาวางไว้นี่ก่อน
ไปอ่ะ
ไปไหม
เอาอ่ะ
เอาเอาก็เอา
ว่านองุ่นอยู่นู่นเลย
อยู่อยู่ไกลนะแม่
ไหนนะเอาของวางไว้นี่เลยเดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวมันเหี่ยวอ่ะ
ไม่เหี่ยว
โอเคนะแม่บอกไม่เหี่ยวแล้วก็
เอ้ยถ้าไป ถ้าไปทางนู้นก็ต้องลงทางนู้นเลย
ถ้ามันจะไปตัดหญ้าแล้ว
ใช่ครับผมชุดแรกก็อุ้ย
ไม่ได้ตัด ยังไม่มีงาน
โอ้ยเตะน้ำ เลือดเราจะได้เลือดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมตอนนี้เราก็เอาของลงมาชุดหนึ่งแล้วนะ คือเราได้ของเราต้องเอาลงมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปใหม่นะครับก็ ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับเดี๋ยวดูน้องน้องพานเรา โคตรเหงื่อ แบบร้อนร้อนจริงๆโอเคเดี๋ยวผมไปเดินไปอีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็เจอหนองน้ำนะเจอหนองน้ำในเขานะครับ และที่ผมสะดุดเมื่อตอน ตอนเราของไปลงนะครับก็เรียบร้อยครับผมได้เลือดแล้วนะ เรียบร้อยครับผมไม่ยอมใส่บูทมานะโดนแม่ที่แม่บอกแล้ว สำหรับน้องๆหนูๆนะครับก็พี่ๆน้องๆนะครับฝากไว้นะครับถ้าจะขึ้นเขานะครับใส่อุปกรณ์ safety ไว้ให้ครบนะครับ สนับศอก สนับเข่า ก็ใส่มาให้หมดนะมัน มันอันตรายนะครับมัน ถ้าเราไม่ระวังอ่ะมันก็จะเกิดอันตรายกับตัวเราได้นะครับ ก็ฝากไว้ให้ด้วยนะ แม่งโคตรร้อนเลย แม่เราก็เดินไปไหนเราไม่รู้ไม่ห่วงลูกเลย ไป ต่อเริ่มเลย ครับทางตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะชันแล้ว คือแม่ผมอะ พาเดินมาทางใหม่นะครับ ซึ่งเป็นทางที่ผมยังไม่ยังไม่เดินอะ ใน อี พี แรกก็ไม่มีนะเส้นทางนี้นะ ก็เลยถ่ายให้ดูใหม่ สำหรับเพื่อนๆ ที่อยากได้ต้นไม้นะครับ บอกมาเลยอยากได้ต้นไหนใส่ราคามาเดี๋ยวผมขึ้นมาเอาให้ นะครับผมใต้คอมเมนต์ เข้าไปที่คอมเมนต์แล้วบอกเม้นมา วินาทีที่เท่าไหร่นาทีที่เท่าไหร่ ต้นราคากี่บาทนี่ แล้วทุกคนก็ ดูวิดีโอนี้ไปนะครับ สำหรับผม ขอเดินไปก่อนไม่ไหวแล้ว คือมันร้อนมากๆแล้วมันเหนื่อยด้วย หายใจตอนนี้คือทางโคตรชันเลย แล้วอุปกรณ์คู่กายผมนี่ เสียม หรือว่าทวน ทวนของจูล่ง โอเคนะครับไปก่อน บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับ คือร่มแล้วก็แดดก็ไม่แรงนะครับเนื่องจากเรามาเช้านะ แล้วมันเป็น วันที่ฝนเพิ่งแรงไปแม่เจออะไรมาใหม่อ่ะ
อะไรกัดก็ไม่รู้
หอยหอย
เพราะอะไรกับ
หอยกัดบอล โอเคนะครับ แล้วก็เจอใบไม้ขาดนะ เนื่องจากอะไรมันกัดก็ไม่รู้นะ ไหนแม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ด่างมันจะเป็นเส้น
อ๋อเหรอ
นี่นะครับสำหรับต้นไม้ที่แม่ผมถามเมื่อกี้ก็คือต้นนี้นะ ซึ่งอันเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบเชื้อรานะครับหรือว่า น่าจะถูกเชื้อรากินนะครับ
คือปีที่ตรงอ่างด่างเนาะต้นเป็นล้านเลยอะ
เราไม่เจอดิ ปล่อยขายเลย มันต้องมีบ้างเนี่ยด่างอะ
กระบอก
เออว่ะ นี่นะครับ เขาเรียกว่าลูกกระบอก ที่เขาเอาไว้ทุบกินข้างในนะแต่ตอนนี้เราไม่มีอารมณ์ที่จะมาเก็บ ไปทุบแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไป สำหรับกระบอกเราก็จะทิ้งไว้ข้างหลังเรานะ เราเดินโอเคไป ค้นหาธรรมชาตินะครับผม ตอนนี้ก็ต้องใช้เสียมในการช่วยเดินนะครับ เนื่องจากมันค่อนข้างที่จะชัน แล้วคุณแม่เรามีแมทมีขอแล้วก็เดินนำไปก่อนแล้วนะครับ เราจะเดินตามไป เรื่อยๆ เพราะว่าดูดิ ทาง ไป ชาวสวนตรีมฝากไว้ด้วยนะ ฝากไว้ ให้พี่ๆน้องๆได้ติดตามกัน สำหรับชาวสวนตรีม ไป ต่อ อย่าอ่อนแอกับแค่นี้ เพราะเขาแม่งยังทางลงอีกไกลนัก ไกลสำหรับทางใหม่ที่แม่ผมทามา มันก็คือทางจากทางนั้น ทางแรกที่เราไปเอากล้วยนะครับ นะครับ เราเจอ เฮ้ยเอาได้นะเนี่ย
คืออะไร
มันสวยอยู่
ในป่าเหรอ
นี่นะครับมันก็เป็นเราเจอต้นอะไรโอ้ยยุง แปลกๆอีกแล้วนะโอเคเราหลบไปก่อน นะสำหรับต้นที่เราเจอ คือต้นนี้ ใบของมัน ค่อนข้างที่จะดูดี เฮ้ยเอาไปก่อน เราเอาไปก่อนขุดไปเลย โอเคนะเราจะให้น้องเราขุดนะ ไปดิ โอ้ย
อ่า ดินหายไปละจะโตไปเนี่ย
เฮ้ยโต <laughs> ดินไม่มีนี่จะลากใส่ใส่กระสอบไปเลย
ไม่ตายเลย
ไม่ตายหรอกมันเป็นต้นไม้ มันไม่ใช่บอน ถ้าบอนนะมันชอบเหี่ยว โอ้ย ครับแม่ ได้ แม่เจอเหรอ ไหน โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูแม่เราก่อนนะแม่เราเจอเตาล้างเตาล้างด่างนะครับผมเราก็จะไปหาเตาล้างด่างกันนี่นะครับที่แม่เรา บอกว่ามันด่างหรือเปล่านะครับ ก็เลยก็บอกแม่ไปบอกว่า มันไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันเป็น มันเป็นเหมือนเชื้อรานะครับนี่ นี่นะครับเนี่ยมันเป็นเหมือนเชื้อรา เลยบอกแม่ไปถ้ามันจะด่างมันก็ประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบว่า สีแบบนี้แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่หรอกมันน่าจะตาย โอเคครับเราก็จะตามคนอื่นไปต่อนะ ตอนนี้ผมล้างท้ายมากเลย เดินมาผมก็เจออะไรแบบแปลกๆนะครับ
น้ำยาง
เราก็เลยถามแม่ว่ามันคืออะไรนะ
น้ำยางหกกับ
ไม่ใช่ อันนี้นะแม่ใต้ใบมันเนี่ยเห็นไหม
อ๋อมันกำลังเป็นหนอนจะขึ้นกินใบครับ
เนี่ยนะ <laughs> อุ้ยเยอะจัดเลยอ่ะดูดิดูดิ
<laughs> เออเห็นแหละ เขากำลังเป็นเด็กแดะ
โอเคครับผมเราได้คำตอบแล้วนะครับมันคือ
นั่นคือเด็กแดะกำลังจะเป็น
มันคือหนอนนะครับที่กำลังจะขึ้นไปกินใบนะ
หนอน
มันอยู่ในเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะมันห่อ อ๋อมันก็ ไม่ได้แปลกอะไรนะมันคือ ต้นละกำ ที่รัดขึ้นมาแทงใบอันนี้แค่นั้นเอง โอเคครับ ไปต่อ ครับตอนนี้เราเจอกับกระบอกแบบเยอะมากๆเลยนะครับเราก็ให้แม่คุณแม่เราผ่าดูผลงานหน่อยนะ มาดูกันการผ่านะครับ กอกกอกกอกมือนะแม่
อืม
อุ้ย
จะได้กินไหมเนี่ย
มือเปล่า ตอกตอกตอกมีของไม่คมนั่นเองนะครับ
ไม่ได้กินอ่ะ
โอเคครับไม่ได้กินนะครับผมสำหรับกระบอกนะมันจะ มันอันตรายเกินไป โอ้ย
อย่าไปกินมันเลยดีกว่า
อย่าไปกินมัน
ไอ้ป่ะ ส่วนเนี่ยไอ้ป่ะเนี่ย
ผมก็เราก็เจอจงอางใบขาวนะ เป็นเหมือนทำไมมันขาวก็ไม่รู้ว่ามีอยู่แค่ใบเดียวด้วย
จงอังป่ะ
จงอางเลยอ่ะ
เนาะ
จงอางไหม
จงอางลาย
อัง
เนี่ย
ใช่
ไหนดูหน่อย เอาเอาใบมาเอาใบมา นี่ใบมันนะครับ เนี่ยเปรี้ยว
นู่นก่อนนั่น
แล้วต้อง
แม่
เออไปนายจะใส่
อันอันนี้ด้วย
เฮ้ยอันนี้ไม่สวย
อันนี้สวยแต่นี่ใบขาว
เออไปนายจะอย่าใส่สอบนะ
ครับ